คอลัมน์กาแฟดำ อนาคตประเทศไทยที่ยังเต็มไปด้วยอุปสรรค พอมองว่ารัฐบาลเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งจะต้องวางยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจอย่างไร ก็ต้องฟังความเห็นของผู้ที่ช่วยกันคิด ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง จึงจะกระชากประเทศจากกับดัก รายได้ปานกลางที่เราติดอยู่ยาวนาน ไม่มองในแง่การเมืองหรือนโยบายรัฐบาล แต่นำเสนอว่าปัญหาจริงๆ ที่ศักยภาพของประเทศหดตัวลงเรื่อยๆนั้นมาจากไหน ผมเพิ่งมีโอกาสได้นั่งสนทนากับดร.ประสาร ไตรรัตน์วรกุล อดีตผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ได้แนวคิดจากแง่มุมวิชาการ และในฐานะนักคิดอิสระที่เป็นห่วงกังวลกับอนาคตของประเทศ ต้องเริ่มด้วยการหาคำตอบว่าอะไรเป็นตัวฉุดรั้ง เศรษฐกิจไทยที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าไม่ได้สรุปให้เห็นชัดๆ คือสี่เรื่อง การบริโภค แรงงาน เทคโนโลยี เงินลงทุนจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ และนโยบายรัฐ เอาเข้าจริงๆแล้วก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่นักการเมืองอาจไม่มีความมุ่งมั่นทางการเมือง หรือ political will ที่จะแก้ไขอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพราะการจะแก้ไขได้อย่างถาวรนั้น ต้องทำให้การเติบโตมีความยั่งยืน ไม่ใช่แค่การกระตุ้นชั่วครั้งชั่วคราว สาระหลักคือปัญหาเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่เรื่องของวัฏจักรทางเศรษฐกิจ ทางเศรษฐกิจเท่านั้น เศรษฐกิจไทยโตอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเป็นผลพวงมาจากโรคโควิด สิบเก้า แม้ว่าหลายประเทศเริ่มฟื้นตัวอย่างเป็นรูปธรรม แต่เศรษฐกิจไทยยังฟื้นตัวได้ช้า เพราะปัจจัยเรื่องโครงสร้างเป็นหลัก ถ้าเป็นการโตแบบวัฏจักร พอขึ้นก็จะลงได้ แต่ถ้าจะให้ยั่งยืนก็ต้องแก้ที่โครงสร้าง ยกตัวเลขรายได้เฉลี่ยต่อหัว หรือ per capita income ของปีที่แล้ว คนไทยมีรายได้เฉลี่ยต่อหัว เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี จัดอยู่ในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางระดับบน หรือ Upper Middle Income Country ถ้าจะก้าวไปประเทศรายได้สูง หรือ High Income Country ต้องมีรายได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อคนต่อปี การจะให้เศรษฐกิจโตจาก สามเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องท้าทายมาก ถ้าจะโตให้ได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ เศรษฐกิจต้องโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ ปีต่อเนื่องกัน ภาคเอกชนไทยแข็งแรง และเป็นผู้กำหนดทิศทางเศรษฐกิจ แต่ก็ต้องรอดูสัญญาณต่างๆจากรัฐด้วยทุกวันนี้ เศรษฐกิจไทยยังไม่มีแรงกระตุ้นหรือโมเมนตัมพอที่พร้อมให้ภาคเอกชนนำทัพ ปัจจัยฉุดรั้งที่สำคัญประการหนึ่ง คืออัตราการเกิดของประชากรต่ำลง มีผลทำให้การบริโภคน้อยลง แต่หากรัฐมีวิสัยทัศน์ก็สามารถทำให้การบริโภคมีคุณภาพสูงขึ้นได้ โดยทำให้ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สรุปว่าต้องแก้ปัญหาการลดปริมาณด้วยคุณภาพของคนนั่น คือทำอย่างไรให้คนมีคุณภาพ มีรายได้ที่สูงขึ้น คุณภาพชีวิตดี และประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้น เพราะถ้ายกระดับคนได้ก็จะยกระดับการบริโภคสูงขึ้น ไม่จำเป็นต้องพึ่งแค่ปริมาณ หรือจำนวนประชากรอย่างที่เป็นมา อีกปัจจัยที่เป็นหัวใจของการวางยุทธศาสตร์ไทยคือ เห็นได้ชัดว่าอุตสาหกรรมของไทยส่วนใหญ่อย่างพึ่งพิงอุตสาหกรรมดั้งเดิม เน้นไปที่การส่งออก ซึ่งก็มีปัญหาเพราะประเทศไทยมักส่งออกสินค้าที่ความต้องการโลกไม่สูงมากนัก ประเทศอื่นที่เขาตื่นตัวแล้วกระโดดลงไปคิดทำอะไรใหม่ๆ ที่สำคัญคือมีความกล้าและได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ให้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ โดยสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ แม้ผมจะไม่อยากใช้คำนี้ แต่ก็จำเป็นต้องใช้นั่น คือระบบมันผูกขาดเยอะ ไม่เอื้อต่อการที่จะเปิดทางให้ผู้ประกอบการใหม่เกิดได้ ดอกเตอร์ประสานบอก อีกทั้งระบบของไทยก็ไม่สนับสนุนการสร้างผู้ประกอบการที่กล้าทำอะไรใหม่ วัฒนธรรมไทยยังสอนให้คนเดินตาม หรือให้เชื่อตามคนที่มาก่อน ไม่กล้าคิดแหวกแนว หลักสูตรการเรียนการสอนไม่สอนและส่งเสริมให้เด็กคิดอย่างเป็นผู้ประกอบการทุกวันนี้ การเรียนการสอนยังเน้นไปที่หลักสูตรด้านเทคนิค ไม่กล้าคิดริเริ่ม เพราะกลัวความเสี่ยง จึงไม่มีแนวทางที่จะสอนให้คนไปทำกิจการของตัวเอง หรือที่คิดจะทำอะไรเอง ก็มักจะเลียนแบบกัน เช่นเด็กรุ่นใหม่ พอบอกว่าจะลุกขึ้นทำธุรกิจเอง ก็จะเปิดร้านกาแฟเหมือนกับที่คนอื่นๆเขาทำกัน ผลก็คือทุกวันนี้มีร้านกาแฟเต็มไปหมด แต่ที่จะอยู่รอดได้มีจำนวนจำกัด อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ หรือที่เรียกว่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ Foreign Direct Investment หรือ เอฟ ดี ไอ ช่วงก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยมีสัดส่วน เอฟ ดี ไอ ต่อ จี ดี พี ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ลดลงมาเหลือเพียง สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ สาเหตุสำคัญคือเราขาดแรงงานที่มีทักษะหรือจำนวนแรงงานที่มีฝีมือที่นักลงทุนต้องการมีไม่เพียงพอ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน ปัญหาที่ตามมาคือความซับซ้อนและยุ่งยากในการติดต่อภาครัฐ ซ้ำเติมด้วยปัญหาการขาดหลักนิติธรรม หรือ rule of law และหลักธรรมาภิบาล governance เพราะเป็นสองเรื่องที่นักลงทุนต่างชาติให้ความสำคัญเป็นพิเศษ แต่รัฐบาลไทยเพียงแค่ประกาศเป็นนโยบาย พอลงมือทำจริงๆ กลับไม่ค่อยเห็นผลที่เป็นรูปธรรม โดยเฉพาะช่วงหลังหลักนิติธรรมเสื่อมถอยไปมาก คนที่เข้ามาลงทุนจะกังวลว่าประเทศไทยเป็นสังคมรู้ถูกรู้ผิดหรือไม่ หรือกลายเป็นสังคมที่แยกแยะไม่ออกระหว่างถูกผิด ดอกเตอร์ประสานชี้ลงตรงปัญหาที่เห็นตามตาทุกวัน จะแก้ปัญหาหลักนิติธรรมได้ ต้องอาศัยความเป็นผู้นำ รัฐบาล พรรคการเมืองและอื่นๆ พอถามถึงนโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท ย้ำว่าเราต้องแยกระหว่างนโยบายสาธารณะหรือ Public Policy กับนโยบายเพื่อธุรกิจหรือ Business Policy อย่างแรกต้องมุ่งไปที่ประโยชน์ต่อประชาชน อย่างหลังคือการทำเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ นโยบายแจกเงินเพื่อหวังผลทางการเมือง ย่อมไม่ใช่นโยบายสาธารณะ ยิ่งมีข้อทักท้วงเรื่องความคุ้มค่า และเงิน ห้าแสนล้านบาทที่ควรจะนำไปใช้สร้างประโยชน์อย่างอื่น ก็ยิ่งเห็นว่าควรจะต้องมีการทบทวนนโยบายที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นี้อย่างยิ่ง คอลัมน์กาแฟดำ อนาคตประเทศไทยที่ยังเต็มไปด้วยอุปสรรค